ใช่เวียอะไรใหม่ก็เดี๋ยไไปตลาดตรงนี้อันนี้พ่อค้านี่เขามาหาขายปลาแห้งนะคะปลาเค็มปลาเค็มที่ปลาเค็มของปลาเตงนะคะมาจากที่ปลาเตงนี่เราจัดปลเตงอ่ะปลาเตงอะปลาเตงนี่เราตัดเนี่ยสักว่าเจ้าสารเลยจะไม่จัดเปลอดเขาเช่าผังเขาเช่าทังอ่าพันละหนึ่งหมื่นหกพัน อร่อยจ้าเดี๋ยวมาตัวตัวตวิลูป,ปูด,ด้วยนะกูเลย,ยอ่านี่มีให้ชิมด้วยนะคะแล้ตูตเขารนเดี๋ยวมาตัวไป,ปูนชานอืมไม่เค็มอร่อยเลยอะ่ะห่นหกประมาณเท่าไหร่ครับหมื่นก็ประมาณ ร้สสบสีตเกือบห้ารเกือบห้าร้อยบาทหนงเนี่ยแล้วกุ้งแห้งล่ะขายยังไงหรือเปล่าีก็จะไปตาดนี้ตางย้นหมกุ้งแห้งนี่ประมาณพันละสี่หมื่นพันสองใช่พันสเท่าไหร่บาทละบาทโออล้วก็ยัไม่ได้า သွေးမလဲသွားပေးမလဲသုံးမယ်တပည့်သားကောင်းနဲ့ထိုက်ပါ့လည်းကောင်းသားတော့နောက်ชอบမင်းကျွန်တော်လည်းပြတ်ပါပြီ34ဆောင်လည်းပြတ်လိုက်